ในการบรรยาย ธรรมปาฏิโมกข์ ของพวกเราที่นี่ ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวกูของกูตามเคย ดังที่รู้กันอยู่ดีแล้ว และที่เรียกว่าธรรมปาฏิโมกข์ ก็เพราะว่าเป็น หัวข้อที่เป็นประธานเป็นใหญ่เป็นประธาน ของสิ่งที่เรียกว่าธรรม เนี่ยจะต้องเตือนกันบ่อยๆ เรื่องธรรมเรื่องพระธรรมนี่ โดยเนื้อหาสรุปได้ ลงที่เรื่อง ที่เราเรียกกัน ใหม่ ตามชอบใจ ของเราที่นี่ว่าเรื่องตัวกูของกู บางคนยังไม่เข้าใจ ว่าเรื่องตัวกูของกูนี่มันเป็นเรื่องอะไร บางคนก็เข้าใจแล้วว่ามันเป็นเรื่อง สรุปชั้นที่เป็นหัวใจของสิ่งที่เรียกว่าธรรม หมายความว่าธรรมะทั้งหมดของ ในพุทธศาสนานี้ ถ้าเป็นเรื่องความทุกข์หรือกิเลสมันก็คือเรื่องตัวกูของกู ถ้ามันเป็นเรื่องดับทุกข์ดับกิเลสมันก็เป็นเรื่องดับตัวกูของกู นั่นเมื่อรู้เรื่องตัวกูของกูระดับไอ้ตัวกูของกูได้ ก็คือเรื่องทั้งหมดในพระพุทธศาสนา คอยสังเกตในข้อเท็จจริงข้อนี้ไว้ ว่ามันพูดได้อย่างนี้ หรืออาจจะพูดอย่างอื่นด้วยถ้อยคำอื่นก็ได้ แต่มันก็สั้นอย่างนี้แหละ เช่นพระพุทธภาษิตตรัสไว้เองว่า พุทธวจนะทั้งหมดสรุปความได้ว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันบุคคลไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ที่เราได้ยินได้ฟังจนจำได้แล้ว ถ้าเป็นบาลีก็ว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ นี่มันก็หัวใจ ของพุทธศาสนาทั้งหมด แล้วนั่นมันก็เรื่องตัวกูของกู คือตรัสว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงอันใครๆไม่ควรยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นถือมั่นนั่นก็คือยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูของกู นี่ย่อมแสดงว่าธรรมทั้งปวงไม่ใช่ตัวกูไม่ใช่ของกู ที่เราจะพูดกัน เกี่ยวกับเรื่องตัวกูของกูในแง่ไหนปริยายไหนมุมไหนก็ตามใจมันก็เป็นเรื่อง ธรรมปาฏิโมกข์ รวมอยู่ในคำว่าธรรมปาฏิโมกข์ คือหัวข้อทั้งหมดที่เป็นหลักเป็นประธานของสิ่งที่เรียกว่าธรรม นั่นขอให้เข้าใจคำว่าธรรมปาฏิโมกข์ว่าอย่างนี้ เสมอไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้มาใหม่ ไม่เคยได้ยินได้ฟัง และคำบรรยายชุดนี้ก็ไม่เคยพิมพ์ นั้นผู้มาใหม่จะไม่เข้าใจคำว่าธรรมปาฏิโมกข์มันจึงพูดไว้เสมอ ว่าธรรมปาฏิโมกข์นั่นคืออะไร นี่เป็นอันว่าเราพูดเรื่องตัวกูของกูกันมาเรื่อยกี่สิบครั้งกี่ร้อยครั้งก็ล้วนแต่เรียกว่าธรรมปาฏิโมกข์ ทีนี้สำหรับในวันนี้ก็คงพูดเรื่องเกี่ยวกับตัวกูของกูในฐานะธรรมปาฏิโมกข์ แล้วก็จะได้พูดโดยหัวข้อ สั้นๆว่า ให้ ตัวกู มันเกิดทีหลัง กิเลสหรือความอยาก ตัวกูนี่เกิดทีหลังกิเลสหรือความอยาก ถ้าเข้าใจข้อนี้จะเข้าใจธรรมะ ที่ลึกซึ้งที่เป็นปัญหา ในการปฏิบัติ ก็เพียงแต่ ฟังมันก็ ฟังชวนชงนอยู่แล้วถ้าจะพูดให้ชัดกว่านั้นต้องพูดว่าผู้อยากนั่น เกิดทีหลังความอยาก นี่คุณช่วยจำให้ดีผมกำลังขอร้อง ว่าช่วยจำให้ดีว่าผู้อยากเกิดทีหลังความอยาก ถ้าเข้าใจข้อนี้จะเข้าใจธรรมะ ส่วนที่กำลังติดขัดอยู่เข้าใจไม่ได้ที่ว่าคำพูดนี้มันชวนฉงน มันก็จะฉงนว่าอ้าว ไม่มีผู้อยาก แล้วใครมันจะอยากเล่า ก็เลยคัดค้านไม่จริงอะมั้ง ที่จะพูดว่าผู้อยากตัวผู้อยากนั้นมันเกิดทีหลังความอยาก เนี่ยไปท่องไว้กันแล้วกันว่าไอ้ผู้อยากเกิดทีหลังความอยาก ถ้าไม่เข้าใจก็จงพยายามทำความเข้าใจ ไอ้หลักที่จะเห็นได้ง่ายๆก็เช่นเรื่องปฏิจจสมุปบาท ทุกคนก็จะท่องได้อยู่แล้วว่าปฏิจจสมุปบาทนั้นมีลำดับอย่างไร มาอาศัยตากับรูป เกิดจักษุวิญญาณขึ้นมา อาศัยตากับสิ่งที่ตาเห็นนั่นก็เกิดการเห็นทางตาขึ้นมา เรียกว่าจักษุวิญญาณ นี่อันนี้ก็แปลกแล้วคือว่า ไอ้จักษุวิญญาณเกิดทีหลัง ไอ้ ตารูป นี่ไม่สำคัญ นี่ต่อไปอีกว่าไอ้สามประการนี้รวมกันแล้วเรียกว่าผัสสะ เพราะมีผัสสะจึงมีเวทนา มีความรู้สึกที่เป็นสุขเป็นทุกข์ เพราะมีเวทนาจึงมีตัณหา คือความอยาก มีเวทนาที่ ประกอบอยู่ด้วยอวิชชาแล้วก็เกิดตัณหาคือความอยาก พอเกิดตัณหาแล้วก็เกิดอุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น ซึ่งเป็นตัวผู้อยาก ให้เกิดตัณหาก่อนแล้วจึงเกิดอุปาทาน ตัณหานั่นคือความอยาก อุปาทานนั่นแหละคือ สิ่งที่เรียกว่าตัวผู้อยาก ซึ่งจะเรียกว่าตัวกู้ หรือของกู รวมอยู่ด้วย นี่จำหลักปฏิจจสมุปบาทไว้ว่าตัณหาเกิดก่อนอุปาทาน เมื่อเกิดจำหมายที่ผมกำลังพูดว่าความอยากเนี่ยเกิดก่อนตัวผู้อยากตัวผู้อยากเกิดทีหลังความอยาก